การสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร Communicative Language Teaching CLT เป็นกรอบในการสอนภาษาที่มุ่งเน้นความสำคัญที่ตัวผู้เรียน ให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ ซึ่งมีการจัดลำดับการเรียนรู้เป็นขั้นตอนตามกระบวนการนะคะ การใช้ความคิดของผู้เรียน ซึ่งเชื่อมระหว่างความรู้ทางภาษานะคะ ทักษะทางภาษาและความสามารถในการสื่อสาร ครูตามแนวการสอนแบบ CLT นั้นนะคะ จะต้องเป็นครูที่เป็นศูนย์กลางน้อยที่สุด ซึ่งคุณครูก็จะมีหน้าที่ในการจัดเตรียมกิจกรรม กระตุ้นให้กำลังใจให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ให้ได้ความหมายและถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะคะ และนักเรียนก็จะเป็นผู้ที่ฝึกปฏิบัตินะคะ และสามารถสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเองค่ะ ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครนะคะ ได้จัดทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาคุณครูให้มีความสามารถด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เน้นการสื่อสารนะคะ หรือ CLT นะคะ ที่สอดคล้องกับการวัดระดับความสามารถทางภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐานที่เป็นสากลของสหภาพยุโรป หรือที่เราเรียกกันว่า ซี อี เอฟ อาร์ นะคะ และเพื่อให้คุณครูสามารถปรับจุดเน้นการสอนภาษาอังกฤษด้านการสื่อสารให้เป็นไปตามธรรมชาติของการเรียนรู้ตามกระบวนการ Active Learning ค่ะ อีกทั้งยังส่งเสริมให้คุณครูนั้นสามารถออกแบบกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ภาษาในการสื่อสารได้ครอบคลุมสมรรถนะทางการใช้ภาษาด้านการสื่อสารนะคะ และเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณครูนะคะ ที่จะได้ศึกษาพัฒนาตนเองนะคะ ได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ เมื่อคุณครูพร้อมและคุณครูต้องการค่ะ ซึ่งเนื้อหาในการเรียนรู้นั้นจะประกอบไปด้วย สาม หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง องค์ความรู้ทางด้านการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ หน่วยที่สอง เป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนค่ะ และหน่วยที่สาม เป็นการจัดการเรียนการสอน ซึ่งในแต่ละหน่วยการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีแบบทดสอบท้ายบทเรียนทุกหน่วยนะคะ แล้วก็เมื่อคุณครูนั้นเรียนรู้ครบทั้งสามหน่วยการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีแบบทดสอบหลังการอบรมโดยผู้ที่มีคะแนนผลการทดสอบนั้นผ่านเกณฑ์การประเมินที่กำหนดนะคะ ก็จะได้รับวุฒิบัตรออนไลน์โดยอัตโนมัติเลยค่ะ นะคะ ก็ขอเชิญชวนคุณครูนะคะ หรือผู้ที่สนใจทั่วไปนั้นเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาทักษะทางด้านการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของตนเองนะคะ ทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อที่จะยกระดับการจัดการเรียนการสอนของตนเองนั้นให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ